สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับยางอริสันนะครับ มาเล่าประสบการณ์ที่ใช้นะครับผมยางอริสันก็ถือว่าใช้ดีเลยนะครับผม กับยางยี่ห้อดังเนาะก็ ผมว่าดีเกือบเท่าๆกันแหละครับ แต่ความหนึบสู้ยี่ห้อดังไม่ได้นะครับผม ตามคนใช้นะครับ ถ้าเจอ น้ำก็ต้องระวังนะครับเนี่ยเพราะว่าลายหมดแล้วลายหมดแล้วต้องระวังอันนี้สภาพนี้คือประมาณเกือบ สามหมื่นห้าพัน โลนะครับ อันนี้คือถอดเปลี่ยนนะครับ แต่เนื้อยางยังสวยนะครับ ยังไม่ค่อยแตกลายงาเหมือนยางยี่ห้อดังนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ ใครศรัทธาค่ายไหนก็ใช้ค่ายนั้นนะครับผม ของผมว่าราคางานช่วงนี้ วิ่งกับตัวนี้มันก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่า กับราคาที่เราจ่ายเนาะ ใครมีตังค์หน่อยก็ใช้ดีๆ ใช้แพงๆหน่อยก็แล้วแต่นะครับผม อันนี้ผมถือว่าคุ้มค่าแล้ว นี่ครับ เอาไปใช้เข้าไร่เข้าสวนหรือไปวิ่งไม่หนักนี่ โอ้ใช้อีกยาวนะครับผม ใช้จนแตกลายงานครับ ตัวนี้เป็นยางปียี่สิบสี่นะครับ รุ่นแรกผมใช้ป้ายดำนะครับ ผมก็ไปเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เปลี่ยนมาใหม่นะครับ เนี่ยมันเป็นป้ายแดงนะครับ เขาบอกว่าเขาปรับปรุงมาใหม่นะครับ ตัวนี้ อ่ะ ลองดูครับ แต่ ตัวนี้รุ่นแรกนี่มีมีเลื้อยนะครับ เลื้อยจริงครับ รุ่นใหม่เดี๋ยวต้องลองดู ผมขี่มาก็นิ่งนิ่งนิ่ง น่าจะนิ่งกว่านะครับ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ